มสิทธิเขาฟื้นเจริญศรี
รีวิวการไปเที่ยวถ้ำพญานครครั้งแรกในชีวิต นี่ครับคือทางขึ้นครับ ไป ทางอย่างชัน เข่าอย่างสั่น แต่ใจสู้ครับ พักไปเรื่อยกว่าจะถึง นี่คือทางขึ้นเขาลูกแรกนะครับ เราจะต้องขึ้นไปแบบนี้ประมาณ 2 ลูกก็คือเราต้องเดินข้ามเขา 2 ลูกนะครับ แต่จริงๆแล้วเขาลูกแรกอ่ะเรานั่งเรือได้ก็คือจ่ายตังค์400 ต่อ 6 คนนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่เรามาเนี่ยพายุเยอะครับ เรือไม่ออกครับ ก็เลยต้องเดินอย่างเดียวครับ เดินไปเดินไปเดินว่าไม่ได้นะครับ วิวทางซ้ายนี่คือทะเลครับ วิวอย่างสวยใครมาก็ต้องแวะถ่ายรูปครับ feeling เหมือนอยู่ชายหาด
ก็อยู่ชายหาด
เดินผ่านเขาลูกที่ 1 มาแล้วครับ เราก็จะเดินทางลาดต่อไปครับ ตรงนี้ก็จะทางซ้ายก็จะเป็นทะเลนะครับ เราก็เดินไปเดินไปเดินไป เดินมาสักพักก็จะเจอร้านอาหารครับ มีอาหารตามสั่งเยอะแยะ มีน้ำแล้วก็เดินไปอีกหน่อยก็จะเจอห้องน้ำระดับ 3A ครับ ห้องน้ำดีมาก เลยห้องน้ำมาอีกหน่อยนึงเราก็เดินทางลาดครับ เดินต่อไปครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ถ่ายรูปได้นะครับ ค่อนข้างสวยเลยเพราะทรายมันจะเป็นสีขาว มาถึงแล้วครับ จุดขึ้นเขาลูกที่ 2 ครับ นี่ครับ 430 เมตร ใครที่สุขภาพไม่ดีนะครับ อย่าหาทำนะครับ บอกเลย สูบพลังสุดๆ แต่มาถึงแล้วครับ เราต้องไปต่อครับไป
พี่กิต
เป็นไงบ้างครับ
สบายค่ะ
สบายเลยไหม
เสียงเหินเลย
ร้องเพลงฟังเพลงหนึ่ง
ฉันจะพาเธอลอยลอยไปเลย
ไปนำไปเลย
เดี๋ยว
ไปครับไปกันต่อเขาลูกที่ 2 ครับ ลุยทางขึ้นก็คือจะชันมากครับ ใครไม่ไหวก็นั่งพักระหว่างทางได้เลยนะครับ ไม่ต้องเขินอายนะครับ ไม่ไหวก็ไม่ไหวนะครับ ต้องพักครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตุยครับนี่ครับ เดินไปก็พักไปครับ อากาศดีครับ สดชื่นครับ เพราะว่าตรงนี้เหมือนเราอยู่ในป่าเนาะแล้วก็ลมดีครับ ไม่ร้อนใครมาก็แนะนำให้มาให้ถึงประมาณเที่ยงนะครับ เพราะว่าแสงจะสวยมากนะครับ ตอนนี้ 380 เมตรแล้ว ในที่สุดเราก็เดินมาถึงจุดทางเข้าถ้ำแล้วถ้ำพญานคร เย้ น้ำตกแห้ง ไม่มีน้ำตกแต่ว่าทรงเหมือนน้ำตกมาถึงแล้วครับ มันเป็นคำผมไม่รู้จะบรรยายยังไงนะ มันเหมือนเราละสายตาจากเคหสวรรค์ตรงนั้นไม่ได้เลยครับ เราก็ต้องคอยมอง แสงที่สอดส่องลงมาก็คือแบบโดนเต็มๆแล้วก็แบบเป็นประกายทำให้เราเหมือนโดนมนต์สะกดนะเราก็ต้องยืนจ้องอยู่พักหนึ่งครับ ความเหนื่อยก็คือลืมไปหมดเลยครับว่าเอ้ยเมื่อกี้เราเหนื่อยนะเนี่ยครับทุกคนก็จ้องแต่ถ่ายรูปอย่างเดียวครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 12 นาฬิกานะครับ แสงก็จะส่องลงมาที่เคหสวรรค์เต็มๆครับแบบนี้เลยครับ ภายในถ้ำก็จะเย็นสบายนะครับ ไม่ร้อนครับ จุดเรียงหินนะครับ ไม่รู้ว่าผิดหรือถูกยังไงนะครับ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ คือมีเยอะมากนะครับ ไปที่ไหนเขาก็จะมีการตั้งหินเรียงขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ครับนู่นเพียบเลยครับ ตรงนู้นก็มีทำได้ไม่ได้ยังไง ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับนี่ฮะเอาหินมาเรียงกันแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการค้ำเอาไม้มาค้ำแบบนี้ครับ จุดที่ 4 ครับ หินรูปเจดีย์นี่ครับมาถ่ายรูปตรงนี้ได้ แล้วก็ทางด้านขวาจะมีฝีพระหัตถ์ของรัชกาลที่ 5 แล้วก็รัชกาลที่ 7 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ